คุณกำลังประสบปัญหาการขุดเหมืองอยู่ใช่หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นที่ขุดพังหลงทางเจอผีตกลาวาหรืออะไรก็ตามแต่ วันนี้เรามีทางออกให้สำหรับคุณ สวัสดีทุกผู้ชมกันด้วยครับ ตอนนี้เกม Minecraft นะครับ วันนี้เราก็จะมีคำสั่งคำสั่งหนึ่งที่เรียกได้เลยว่าแบบสะดวกสบายมากสำหรับเราชาว Minecraft นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจขุดเหมืองนะครับ เพราะว่าประสบปัญหาดังกล่าวนะครับ ก็มาดูคำสั่งนี้กันเลยนะครับ คำสั่งนี้จะตอบโจทย์คนสำหรับที่แบบ คือยังไงคือแบบเป็นคนที่แบบ ขุดเหมืองแล้วแบบ นั่นแหละนะครับ ตามนั่นแหละนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมี command block แล้วก็ต้องใส่คำสั่งลงไป เชียบโอเคหลังจากที่เราทำการใส่คำสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มกดทำงานเลยกดเพื่อมันทำงานจึ๊บ นี่มาเรียก command block มาอีก นี่จึ๊บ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 นี่ <coughs> เฮ้ยMining Turtle in Minecraft 1.9 นะครับ by Red Engineer อีกแล้วนะครับ ก็ นะครับตามเดิมเลยกด activate เพื่อ เรียกว่าเดินเครื่องนะครับ แล้วก็ นี่กดอันนี้เพื่อดูวัตถุดิบที่เราต้องใช้งานนะครับสำหรับใครที่แบบดูแบบโอ้โหไอ้นี่มันอะไรเนี่ยนะครับ ก็มาดูได้เลยครับ ผมจะได้ทำการเตรียมข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค หลังจากที่เราได้ทำการเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มทำการผสมผสานกันเลย นะครับแน่นอนขั้นตอนแรกเลยเราก็ต้องมีนี่ Minecraft with Hopper แล้วก็ Diamond Pickaxe แล้วอย่างสุดท้ายเลยก็คือ 16 Piston เองนะครับ แล้วก็มาโยนจิบจิบจิบนี่จิบนี่ได้นี่ Mining Turtle แล้ว นะครับ นี่หน้าตาของ Mining Turtle เนี่ยผม วางตรงไหนตรงนี้กัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ก็คือหน้าตาของ Mining Turtle นะ ก็คือเรียกว่าเต่านักขุดนะครับ ถ้าแปลแล้วนะครับ มันก็จะดูหน้าตาแบบ มันก็จะยังไม่ทำงานนะครับ แล้วไอ้พวกนี้เราก็จะมาทำเรียกว่า ถ้าใครเคยเล่นไอ้เนี่ย Red Alert คอมอะไรวะ นั่นแหละ Red Alert นะครับ มันจะมีรถขุดพวก ดูดแร่ใช่ไหมล่ะ โอเค แล้วก็ต้องโยน1 Redstone Block แล้วก็1 Hopper เราก็จะได้นี่ Mining Turtle Hopper นะครับ ถ้าใครเล่น Red Alert อะจะสังเกตว่ามันจะมีเรียกว่าไงเป็นฐานหนึ่งเป็นฐานดูดเหมืองใช่ไหมมันจะส่งรถออกไปดูด ทองดูดเพชรอะไรประมาณนี้ใช่ไหมถ้าใครเล่นทันนะ โอ้พูดซะแบบเกมโคตรโบราณ นะครับจิ๊บจิ๊บแล้วก็วางนะครับ แล้วเราก็กดไป จิ๊บ นี่หลายคนอาจจะดูว่ามันก็แค่ hopper ธรรมดานี่นามันจะดูแบบวิเศษวิโสโอ้โหอาหังอะไรกันนักหนานะครับ แต่ hopper ตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มันจะเรียกเจ้า hopper ตัวนี้กลับมาส่งของ ลงกล่องนะครับ นึกภาพออกแล้วใช่ไหม นะครับ วิธีการสั่งให้มันทำงานเลยก็คือเราต้องมี block of coal นะครับ block coal ผมหายไปไหน โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว ผม แป๊บนึงผม ใจเย็นใจเย็น ได้ packed ice มาจากไหนเนี่ย สิ่งที่เราจะให้มันทำงานได้เราก็ต้องมีนี่ block of coal แล้วก็โยนลงไปใช่ไหมครับ นี่1อันนะครับ เริ่มจุ๊บนี่มันก็จะเริ่มขุดนะครับ มันจะค่อยๆขุดนะครับ จึ๊บ มันก็จะขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าของจะเต็มนะครับเดี๋ยวขอดูถ้าเกิดว่าของเต็มเกิดอะไรขึ้นผมนี่ก็จะขุดไปเรื่อยนะครับ อยากจะบอกว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้สามารถทำลายได้ทุกอย่างแม้กระทั่งลาวา bedrock น้ำหรือแม้แต่บล็อกอะไรที่เราขุดไม่ได้หรือทำลายไม่ได้มันก็จะขุดให้หมดเลยนะครับ ก็สะดวกสบายดีนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นพวก bedrock อะไรเงี้ยคือขุดแล้วมันไม่ได้บล็อก bedrock นะ คือมันก็จะหายไปเลย คือหายไปจากโลกนี้เลย นี่จึ๊บมันก็จะขุดไปเรื่อยๆ ขุดอย่าง slow life นะครับ ในระหว่างนี้เราก็แบบอาจจะเดินชิลๆเดินชมนกชมไม้อะไรก็ว่านไปนะครับ นี่มันก็ขุดหมดเลย นี่ เราก็เดี๋ยวพิสูจน์กันดูถ้าเกิดว่าของเต็มเอ้ยแป๊บหนึ่ง จึ๊บ โอเคถ้าเกิดว่าของเต็มทำไงเดี๋ยวมาดูกัน จิ๊บนี่มันก็จะไปนี่ส่งของแล้วนะครับ นี่ส่งของ เราสามารถเสกทีเดียว2เครื่องก็ได้นะ นี่เดี๋ยวผมขอเสก มันกิน3บล็อกใช่ไหม1 2 3จึ๊บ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 โอเค เสกแล้วก็ใส่นี่เชื้อเพลิงลงไปให้มันขุด นะครับ นี่ยิ่งเสกเยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งแบบสบายขึ้นนะครับ นี่มันก็จะโอนถ่ายของไปเรื่อยๆ นะครับ นี่นะครับ แต่เอามานี่ก่อนไปทำงานต่อ จึ๊บจึ๊บจึ๊บเก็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 บ นี่มันจะขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ถ้ามันเจอเป็นบล็อกแร่มันก็จะขุดเป็นแร่มาให้ โอเค เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าเวลาขุด bedrock เนี่ยมันจะได้ bedrock จริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งผมขอ ไปอ้อมไปดักหน้ามันนิดนึง จึ๊บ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  จึ๊บ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่า hopper คันนี้ทำอะไร ทำไมนี้ไม่ทำงานต่อ เชื้อเพลิงหมดเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ สงสัยเครื่องต้องใส่น้ำมันซะหน่อย โอ้โห กาวิไม่ได้เป็นปัญหาจริงๆเลย นี่มันก็จะขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เอ๊ะแล้วเมื่อไหร่มันจะ โอ้ยเกะกะเกะกะอะ เดี๋ยวช่วยอ่ะ นี่นี่มันก็จะใกล้ถึงไอ้นี่แล้วนี่ bedrock นะครับเดี๋ยวเขาดูนะมันจะทำลายแบบทำลายหายไปเลย นี่ปึ๊บ ปึ๊บแล้วแต่แล้วแน่นอนนี่ไม่มี bedrock แต่อย่างใด นะครับไม่ต้อง ถามหาบล็อก bedrock เลยนะครับเพราะมันไม่มี ของไอ้ตะนู้นมันเต็มแล้ว เดี๋ยวผมช่วยเจ้านี่มันขุดหน่อยเพราะว่ามีแต่ gravel มัน <laughs> รู้สึกมันเกะกะโอเค นี่ปึ๊บก็จะขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆการถ่ายของก็อาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่า แน่นอนละ hopper นี่ของก็จะเต็ม นะครับส่วนอีกเครื่องนึงก็จะขุดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าของมันจะเต็มแล้วก็เถอะ นะครับ ก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับเพราะรอจนกว่าไอเนี่ยมันจะ เรียกว่าไงดี มี hopper ว่างหนึ่งอันนะครับก็ แล้วก็ใส่ไปอีกอันนึงนะครับ เพื่อที่จะทำให้แบบไอ้เจ้า hopper ตัวนี้มันกลับไป นะครับไม่กลับก็ช่างมันมันอยากทำงานต่อ เดี๋ยวผมจะถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราวางน้ำวางลาวาไปเนี่ยมันจะหายทันทีนะ ผมหา น้ำ สมมติผมวางน้ำ จึ๊บ นี่จึ๊บแล้วก็ จึ๊บ ผมก็จะทำเดินหน้าไปเรื่อยๆนี่น้ำหายไปเลย นะครับลาวาก็เช่นกัน นี่ก็สะดวกสบายดีเหมือนกัน นะ อีกตัวหนึ่งกลับไปแล้วนะครับ มันก็จะนี่ ถ้ามีของอย่างใดอย่างหนึ่งเต็มเนี่ยมันก็จะกลับมาแล้วว่าระบายของเข้าคลังทันทีเลยครับก็สะดวกสบายดีนะก็ ไม่ต้องทำอะไรนะแค่ดูเจ้านี่มาทำงานแล้วก็รอหินรอแร่อะไรก็ว่าไป นะครับเราอาจจะปักท็อตปัก อะไรเพิ่มแสงสว่างก็แล้วแต่ใจเลยนะครับ นี่ ที่เพิ่มความสว่างไสว เวลาเจอ monster มันก็ไม่ทำอะไรหรอกนะมันก็จะ <laughs> นั่นแหละมันก็จะปล่อยเลยตามเลย นะครับเอาไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอาจจะดูสั้นๆไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็แค่มาเปิด hopper ให้ดูเฉยๆ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย